โอ้โหวันนี้ทำอะไรครับน้องภูมิ ถูบ้านเหรอโอ้โห ถูบ้านได้ด้วยโอ้โห โอ้โห ตัวแค่นี้ถูบ้านแล้วเหรอ ถูตรงไหนตรงไหนเลอะตรงไหนเลอะ ตรงไหนเลอะตรงนี้เลอะเหรอโอ้โหโอ้โห ถูบ้านได้แล้วตัวแค่เนี้ย ถูเลยถูตรงไหนอีกถูตรงไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอถูดิ ถูบ้านยังไงถูดิ เอาถูเลยถูเลย โอ้โหมาถูในครัวแล้วถูตรงไหน ถูตรงไหนอีก โอ้โหไม่ต้องถูข้างนอกแล้วนอกบ้านไม่ต้องไปอะ นอกบ้านไม่ต้องถู โอ้โหไปไหนนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปลูกร้อนร้อน
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก พอแล้วไม่ต้องออก
เอาให้พ่อไปไว้ก่อนให้พ่อไปไว้ก่อนให้พ่อเอาไม้ไปไว้ก่อนอ่ะ
ถูบ้านแล้วอะ โอเคไหม